สวัสดีค่ะ
ซิมซะก่อน
สวัสดีคุณอิชิออนพี่สาวลุงพลนะคะดู
อุ้ย กินบ่ของหวานแล้วเมื่อกี้นี่
ป้าดอีหยังเนี่ยตำมักม่วงบ่
อืม
เอาป้าแตนซิม
ตำมะม่วง
น้องมนต์เพิ่นตำมึงดูซิมมึงดูฝีมือเพิ่น
ตำมะม่วงแซ่บเขาอยู่แล้วล่ะ ฝีมือ
ฝีมือน้องมนต์
กินตลอดเวลาป่ะ
กินเลยตำมักม่วงเนาะแนวมัน กินได้สุย่ามตำมักม่วง
เฮ้ยลุงมาสดเอาสดเอา
เออแต่คนจะข้ามมันไงเป็นไงแล้ว
เออ แม่น เอาไป
กินผสมเลยนะ
ให้เพิ่นจวดๆแน่
น้ำมันก็มักกันนะ
เออ
มากินเมียงค่ะ
เออ
ตามบ่ให้เข้มถึงเข้มแล้วมัน
โอ้ย เค็ดแขวนำเลย กินมะข้อว่าแม่นหยังดอก
กินน้ำเมื่อกี้สองแก้วเลย
มะข้อที่เอาไปน้ำมันปลาดาเมื่อวานเนี่ยนะใส่อันน้ำปลาไหมก่อนจิมาเนี่ยกินกับยาพา
อ่ะ ว่ามากินมาเนี่ย
ฮะเอาเลย
หมอคอมยังว่าอะไรยำเนาะ
ตัวกินได้ป้าแตนกินโลด
สองม่วง กินน้ำมาสองแก้วเลยแรงหาของน้ำด้วย
คอยหันคอยกินมะข้อไหมคอยแกะใส่กับน้ำปลากับยาพาก่อนคอยสิมานี่
ตำมะม่วงนะคะ
เขาเจ้าอ่อนสิมาจ่อเฮ็ดเอาอ่อนท่อลงบ่อยู่หน้าเฮือนหั่น
เมี่ยงมะม่วง
พวกอันนั่นน่ะ
ตำบลฝางใต้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
พวก ทางหลวงทางเหลียงเพิ่นนั่น เพิ่นแล้วเอาท่อมาอันใส่อันให้น้ำมันนั่น ให้น้ำมันไหลเนาะที่ว่า
ให้ลุงพันธุ์ถือไป
พากันเอาไปเทปิดทางเด้สนะหม่องเฮือนนั่นหน้าเฮือนอีพรเขาเจ้าสิเอาท่อมาให้น้ำไหลในตะคองอ่ะนะ
อะไร
ท่อลงบ่ได้ยินว่า
ทำแล้ว
เห็นมาเอาแสลงเอาหยังมาจี้อยู่ สวรรค์เนาะแสลงว่าซั่นสวรรค์เนาะจี้ใส่ปูนน่ะนะ เพิ่นสิมาวางท่อซั่น อีแม่ว่า ป้าดาจะบ่มากินบ่น้ำป้าแตนเนี่ยนะ
ข่อยยำบ่ได้มันเผ็ดเขียว
เอาคือวางซั่นบัดนี้
เอามันสมเนาะ มาสมธรรมดา
นั่น แล้วเฮ็ดแนวกินแซ่บเด้
มะม่วงขมิ้น มันแก่ของแก่นั่นสิมัน
นะ
อ่อนอยู่มันเลยสม
ได้เอาไปให้ลุงพลอยู่บ่ล่ะ
เด้
บ่
ทราบใหญ่ไปแล้วก็หลายคน
บ่ บ่
ได้หลายที่ยังสามหน่วย
เออ
มื้อนี้เพิ่นได้ไปโรงเรียนกันอยู่บ่เด็กน้อย
ไม่ได้ไป
แต่พ่อจังบ่เห็นรถเพิ่นมาจอดเนาะซั่น ผู้เทื่อได้ยินเสียงรถมาจอดแต่แลงอยู่ น้องน้ำมนต์มื้อนี้บ่เห็นน่ะนะมื้อเช้านี่ เมื่อก่อนน่ะเพิ่นให้ปู่ชาร์จแบตรถให้ แบตไฟเบิดว่าซั่น
ลืมชาร์จ
โอ้ยน้ำลายเหียน้ำ
เอากินแม่ป้าออน
ป้าแตน ฮะ
กินหรอมา
บ่เค็ดแขวอยู่กินมะข้อ
กินร้าน
วางสิมาเนี่ยมะข้อสดเอาว่าซั่น
กินน้ำไปสองแก้ว
มะข้อเอาไปน้ำปะนาเมื่อวานนี่ล่ะ ก็แบ่งให้อัน เงื่อนข้างๆแน่แล้วก็แบ่งให้อัน แม่ผู้เพิ่นมานำพร้อม เอาขนาดหญ้าผ้าก็ได้สดมะข้อได้ซั่น มันจะออกหวานๆเนาะมะข้อเนาะ
แทนค่ะ
มันสุกคักแล้วสุกจนย่อมง่อมแล้ว
ถูกแล้ว จนสิปูมาละ
แม่น
หนูมาแม่ดามากินโนะ
ค่ะ
โนะเลย มาสดแต่มะม่วงเร็ว
จ้าละจาน กินน้ำจนท้องจะร้องจะร้องกินน้ำตาแก้ว เอาไปเขาหรอบอก
ไปแล้วจ้ะ
ซื้ออันซื้อกินน้ำรองน้ำลายได้จังหน่อยเราแล่นเข้าห้องน้ำเด้
สามหน่วย
ก็ใครอยู่ดอกเรากินข้าวแล้วบ่เป็นหยังดอกถ้ากินข้าวแล้ว ถ้าบ่กินข้าวเนี่ยโอ้ยห้องน้ำนี่ ท้องกินท้องว่างหั้นนะ นี่นะคะ หลังจากที่ป้าออนนะคะ กินนะคะ ตำมะม่วงนะคะยำมะม่วงนะคะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ มีพายุนะคะกำลังมานะคะ พายุพายุ อ้างพายุมา มืดครึ้มแล้วนะคะ คุณ FC หลังจากกิน ตำนะคะตำยำมะม่วงนะคะ มืดตึ๊บเลย เดี๋ยวป้าออนก็จะหาถุงนะคะ มาสวมนะคะ กล่องข้าวป้าออนไว้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ
ก้อนใหญ่มาก ลมเย็นมากเลยนะคะ
มืดมาแล้วนะคะ มีเสียงร้องแล้วนะคะ เสียงฟ้าร้องนะคะ คุณ FC อันนี้ก็รถลุงพลนะคะ จอดตรงนี้นะคะ ส่วนรถป้าออนก็จอดตรงนี้นะคะ รถกล่องข้าวนะคะ พายุลมนะคะ เดี๋ยวฝนก็จะตามมานะคะ เพราะว่าเสียงฟ้าร้องนะคะทุกท่าน ก็ต้องรีบหานะคะ ถุงนะคะ ห่อก่อนนะคะ ห่อกล่องข้าวก่อนนะคะ ป้าออนก็เตรียมถุงมาพร้อมอยู่นะคะ ทุกท่านนี่นะคะถุง นี่ค่ะถุงป้าออน เดี๋ยวก็จะมาแกะถุงนะคะ แล้วก็จะใส่กล่องข้าวนะคะ ถุงนี้ก็เป็น คุณ FC นะคะ ท่านผู้ใหญ่นะคะ ได้ฝากมาให้ป้าออนนะคะ ก็ได้ใช้งานแล้วนะคะนี่ค่ะ จะห่อกล่องข้าวนะคะ ไว้นะคะ
ป้าออนจะกลับทันไหมล่ะเนี่ยป้าออนฝนกำลังตกอยู่เลย
อ๋อป้าออนเตรียมถุงมานะคะ เนี่ยป้าออนจะใส่ถุงแล้ว
อ๋อ
ค่ะเนี่ย
ต้องเอาถุงใส่กระติกข้าวไว้นะคะ
ใช่ค่ะกันน้ำฝนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เนี่ย
รีบเลยนะคะป้าออนเดี๋ยวตกแล้วทำไม่ทัน
เตรียมมาแล้ว ค่ะ <laughs> ก็โอเคนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวป้าออนก็จะแกะถุงเนี่ยออก ถุงนี้ก็ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ฝากมาให้ป้าออนก็หลายใบนะคะ ก็ได้เวลาที่จะได้ใช้งานแล้ว นี่นะคะ ก็ถุงใหญ่นะคะ ถุงใหญ่มากนะคะ ก็เตรียมมาใส่กล่องข้าวนะคะคุณ FC นี่ค่ะ ก่อนก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะคะ ที่ได้ฝากถุงนะคะ ถูกใจมากเลย ก่อนก็เอามาส่วนหนึ่งนะคะ อยู่ที่บ้านก็ส่วนหนึ่งแบ่งกันใส่กับคุณย่าพาเนาะค่ะเนาะอยู่ที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กล่องข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็นี่นะคะป้าออนก็ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องข้าวป้าออนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ